รุ่งเช้าของวันใหม่ หลายชีวิตตื่นมาพร้อมกับหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ ลุงสัมฤทธิ์ผู้นี้ก็เหมือนดังเช่นคนอื่นๆ ที่ตื่นมาพร้อมกับหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติทุกวันไม่ได้ขาด แต่ต่างจากคนอื่นก็ตรงที่ งานของลุงนั้นไม่มีนาย ไม่มีลูกน้อง ไม่มีวันหยุด ไม่มีค่าตอบแทนใดๆ และไม่มีวันเกษียณอายุ สิ่งที่ลุงทำนั้นล้วนมาจากใจที่อยากมีส่วนรับผิดชอบสังคม
ลุงฝาดถนนมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วนะแล้วทำเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมนะทุกหน่วยงานทั่วไปโดยลุงไม่ได้เรียกผลประโยชน์ตอบแทนจากผู้ใด
เสียงติฉินนินทาว่าบ้าว่าเพี้ยนเป็นเพียงลมผ่านหูลุงไปเท่านั้น แต่ไม่เคยเก็บมาคิดใส่ใจแม้แต่น้อย เพราะใจลุงมีแต่ความรู้สึกมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อสังคม
ตอนที่ลุงทำเนี่ยนะคนก็หาว่าลุงเนี่ย บ้าหรือเพี้ยนเนี่ยแต่ลุงก็ไม่สนใจลุงก็ทำลุงเรื่อยๆต่อไปโดยที่ลุงไม่ได้คิดโกรธเคืองอะไรใครอย่างนี้ ตอนนี้ลุงก็ แก่แล้วอายุมากแล้วนะแต่ลุงก็จะทำเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคม ต่อไปจนกว่าจะจะหมดลมหายใจ
อุปกรณ์คู่ชีวิตของลุงถูกเปลี่ยนอันแล้วอันเล่าในเวลากว่า ยี่สิบ ปี มีเพียงสองมือ สองเท้า และใจที่มุ่งมั่นดวงนี้ที่ไม่เคยเปลี่ยนต่อหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบและช่วยเหลือสังคม
ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำความสะอาด เพื่อเพื่อส่วนรวมและเพื่อสังคมบ้านเมืองจะได้ดูสะอาดและเพื่อในหลวงของเรา
ปลูกปัญญา โครงการปลูกความรู้สู่อนาคต จาก ทรู